สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทวิเคราะห์จากหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับ เรื่องของ Digital Wallet พาดหัวว่าอย่างนี้ครับ บอกว่า Digital Wallet หนึ่งหมื่น ประชานิยมสุดขีดจากเพื่อไทย นโยบายที่ยังไร้ How to หรือจะทำอย่างไร เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ท่ามกลางอุณหภูมิอันแสนอบอ้าวในเดือนเมษายนห้วงเวลาก่อนโค้งสุดท้ายถึงวันเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม แต่อุณหภูมิการเมืองเนี่ยกลับยิ่งร้อนแรงแล้วก็ระอุ ทะลุเดือดไม่ต่างกัน ร้อนชาที่สุดเนี่ยนะครับ คงจะหนีไม่พ้นนาทีเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ ห้า เมษายน ไฮไลท์ที่จุดพลุล่วงหน้า จะเป็นไปตามคาดไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ไปกว่ากระแสของว่าที่นายกรัฐมนตรีหรือว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีทั้งสามคน แพทองธารชินวัตร เศรษฐาทวีสิน และก็ชัยเกษมนิติสิริ แต่ว่าไฮไลท์ในไฮไลท์ที่ Thunderdome Stadium เมืองทองธานีในวันนั้น เป็นโฟกัสไปที่การประกาศนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ถูกจุดพลุมาล่วงหน้าโดยแกนนำพรรคเพื่อไทยบนเวทีปราศัยมาแล้วหลายเวทีเช่นเดียวกัน แต่นาทีนี้เนี่ยสปอตไลท์ส่องคิวไปที่เศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีบนเวที ตัวเลขที่ถูกกักมานานจึงถูกเฉลยนะครับ นั่นคือถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะเติมเงินให้ในกระเป๋าเงินดิจิทัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งสร้างความฮือฮาให้กับบรรดากองเชียร์ผู้ที่สนับสนุนพรรคสีแดงอย่างกึกก้องเลยทีเดียว ข้อมูลเบื้องต้นของนโยบายนี้เนี่ยนะครับ คือผู้มีสิทธิ์ก็คือคนไทยทุกคนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป สามารถใช้จ่ายใกล้บ้านได้ภายในรัศมี สี่ กิโลเมตร และอาจจะขยายไปได้ถึง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร หรืออาจจะไกลกว่านั้น พร้อมทำทันทีในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล แต่สุดท้ายก็กลายเป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงกันในวงกว้างของสังคมขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะว่าหลายฝ่ายเนี่ยมองว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท คือประชานิยมสุดขีดที่แม้แต่เศรษฐาและบรรดาแกนนำเพื่อไทยจะอ้าง ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ แต่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ตาม ไม่ว่าจะมองอย่างไรก็ตาม ในท้ายที่สุดก็จะเข้าใจตรงกันว่ามันก็คือการแจกเงินนั่นแหละครับ มีการคำนวณกันว่าตัวเลขผู้มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปที่มีสิทธิ์ในนโยบายนี้เนี่ยจะมีอยู่จำนวน ห้าสิบสี่ ล้านคนด้วยกัน หากต้องเติมเงินเข้ากระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตคนละ หนึ่งหมื่น บาท แปลว่าต้องใช้เงินถึง ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท และเป็นการให้คราวเดียวแบบไม่มีเติมซ้ำสองอีก หลักในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับ ปัจจัยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับภาครัฐ จะประกอบไปด้วย สามส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง ภาคการท่องเที่ยวและการส่งออก ซึ่งอยู่ในกล่องเดียวกัน แล้วก็เป็นรายได้หลักของประเทศที่ขึ้นอยู่กับการบริหารที่ใครจะทำให้สมดุลกับปัจจัยภายในและสถานการณ์ภายนอก สอง คือภาคการเกษตร คือการสร้างผลผลิตให้ตรงต่อความต้องการของตลาดโลกที่รายได้จะส่งกลับคืนมาสู่ผู้ประกอบการและเกษตรกรที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศ และ สาม คือภาคการลงทุนที่เป็นการแสดงศักยภาพหรือว่ากึ๋นของผู้บริหารในการนำเสนอเงื่อนไข หรือว่าแรงจูงใจให้เกิดการลงทุนจากต่างชาติในจำนวนมหาศาลและต่อเนื่อง แต่ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยที่ไม่มีการแบ่งระดับชนชั้น เอาแต่เหวี่ยงแหด้วยการแจกเงินอาจจะเป็นเพียงปรากฏการณ์ที่วูบไหวเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อผ่านช่วงโปรโมชั่นไปแล้วเนี่ยมันก็จะวนกลับมาที่เดิมนั่นแหละครับ เกมนี้จากเพื่อไทย จึงมองเป็นอื่นไม่ได้เลย นอกจากการสร้างความหวือหวาหวังเพียงคะแนนเสียงและความนิยมให้จดจำ ไม่ต่างไปจากนโยบายจำนำข้าวที่พรรคเพื่อไทยเคยหวังใช้ฐานเสียงของเกษตรกรที่มีมากกว่า สิบ ล้านคน และนโยบายนี้ในครั้งนั้นก็ยังคงสร้างความเสียหายให้กับระบบจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ในด้านความชัดเจนของขั้นตอนหรือ how to ว่าจะดำเนินการอย่างไร ผลการชี้วัดความสำเร็จ เรื่องของความคุ้มค่าในระยะยาวถ้าหากว่าดำเนินการตามนโยบายนี้ ในส่วนนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยยังไม่อาจจะตอบสังคมได้นะครับ และคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตอบไม่ได้ด้วยเช่นกัน ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด ของพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยกำหนดเอาไว้ ว่าการกำหนดนโยบายของพรรคการเมืองที่ใช้ในการประกาศโฆษณา นโยบายใดที่ต้องจ่ายเงินการประกาศโฆษณานโยบายนั้นต้องมีส่วนประกอบคือ หนึ่ง วงเงินที่ต้องใช้และที่มาของวงเงินที่จะใช้ในการดำเนินการ สอง คือเรื่องของความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินการตามนโยบาย สาม คือผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินการตามนโยบาย เอาเฉพาะข้อสองกับข้อสามนี่แหละครับ เรื่องความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินนโยบายกับเรื่องผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย สองข้อนี้ คือโจทย์ใหญ่ที่เศรษฐาและเพื่อไทยต้องไปตอบกกต.และตอบกับสังคมนะครับ ถ้าหากยังหวังว่าจะเข็นนโยบายนี้ไปให้สุดทาง